อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะครับเพจอันนูตแล้วก็เพจสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับได้มีโอกาสมาอยู่ที่อู่มูซาการช่างนะครับ ซึ่งอยู่ถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ ทางเข้าหมู่บ้านนักกีฬานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าท่านมาจากกรุงเทพกรีฑาแล้วนะครับ วิ่งมาให้สุดซอยเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงสามแยกนะครับ ก็นะครับสังเกตนะครับขวามือนะครับจะ มีนะครับร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ชื่ออ่าเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ คือของคุณมูซาการช่างนะครับ ซึ่งท่านเองนะครับเป็นคนที่หาผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้พวกเราได้ใช้กันนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ที่ อยากจะมาแนะนำให้กับนะครับผู้ที่รับชมรับฟังเพจนี้นะครับ แล้วก็คนอื่นๆที่สนใจนะครับ ว่ามันเป็น เป็นเครื่องมือเครื่องหนึ่งนะครับ ที่สามารถจะช่วยเรานะครับในยุคโควิด สิบเก้า นะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องพ่นนะครับ หรือว่าเป็นเครื่อง อ่าฆ่าเชื้อนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายๆวิธี ตอนนี้คือเราใช้แอลกอฮอล์ล้างมือกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ส่วนนี้นะครับเป็นน้ำยานะครับเหลวๆผสมแอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับ แล้วมีหน้าที่มีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถที่จะฆ่าเชื้อภายในรถนะครับ ภายในบ้านตามห้องต่างๆนะครับ ห้องนอนห้องรับแขก ห้องครัวนะครับ แล้วก็ แล้วก็ห้องน้ำอะไรต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการใช้เขาใช้กันยังไงนะครับ นี่ครับอันนี้คือคุณมูซาการช่างนะครับ ซึ่งเป็นคนนำผลิตภัณฑ์นี้นะครับ มาให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ่าสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ยี่ห้ออะโตเมอะโตอะโตไมเซอร์นะครับ ซึ่ง เป็นตัวที่ฉีดนะครับกันเชื้อนะครับ เชื้อโควิดต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งคุณมูซาเองนะครับ ซื้อมาสองตัวแล้วนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับกับผมแล้วก็ ผู้ที่อยากใช้นะครับ เพราะเราเป็นห่วงสุขภาพของท่านด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่นะครับพิเศษนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ซึ่งคุณมูซามีตัวเก่านั้นไม่สามารถที่จะปรับได้ให้แรงได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับสามารถปรับ ให้ความแรงต่ำสูงได้นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ผมจะจะให้คุณมูซาการช่างได้นะครับ สาธิตให้เราดูว่าวิธีการนะครับ เราซื้อมาเป็นตัวตัวสดๆยังไงฮะคุณมูซาเอาเอาตัว เอาตัวใหม่ให้เราดูนิดนึงเอาตัวที่เราซื้อมานะครับ นะครับ ตัวนี้คือเราใส่น้ำยาแล้วนะเอาว่าตัวที่ยังไม่ได้ใส่น้ำยาอยู่ในกล่องอย่างดีเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่ครับ แกะกล่อง
นี่นะครับก็คือแกะกล่องใหม่เลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนนี้คือเป็นอ่าภาชนะที่ใส่แอลกอฮอล์นะครับ
ใช่
ซึ่งเราจะต้องซื้อแยกต่างหากนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรา มีนะครับผู้ที่ส่งให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับสำหรับตัวนี้แล้วนะครับราคาอยู่ที่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ยังไม่รวมส่งถ้าคนที่อยู่บริเวณนะครับหมู่บ้านที่กีฬาเราส่งให้ฟรีนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ห่างจากนี้ไปรอบนอกก็ขอค่าขนส่งนะครับหรือค่าไปส่งให้หนึ่งร้อยบาทนะครับสรุปแล้วนะครับเครื่องนี้ถ้ารวมขนส่งอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเกิดมารับเองก็ห้าร้อยห้าสิบ นะครับหรือว่าจะอ่าและตัวนี้นะครับตัวน้ำยานี่ก็จะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับแกลลอนละสองร้อยห้าสิบบาทอย่างที่ว่าที่เราส่งให้แต่ว่าถ้าเราไปซื้ออายี่ห้ออื่นซึ่งมันไม่สามารถเสถียรกับตัวนี้แล้วใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า คุณภาพมันจะไม่ ดีพอเหมือนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้นะครับคุณมูซานะครับ
เดี๋ยวจะพ่นให้ดู
บอกพ่นถึงนะครับบอกถึงวิธีการพ่นวิธีการทำยังไงถึงจะให้รถของเราฆ่าเชื้อได้นะครับอย่าลืมนะครับในรถได้นะครับในบ้านได้ทุกห้องนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับความแรงของมัน นะครับความแรงของมันอาจจะปรับตรงไหนได้มั้งครับคุณมูซา
พ่นในรถ
นะพ่นในรถนะครับนี่ฮะแล้วเราสามารถจะปรับไอ้ข้างๆได้นะครับตรงนี้มันจะมีตัวปรับอยู่นะครับ
นี่นี่นี่
ท่านผู้ชม
ตัวปรับคือตัวนี้
นะครับตัวปรับนะฮะ
ปรับให้แรงแค่ไหนเราก็หมุนหาเอาตัวนี้
ครับ
พ่นเอาเนี่ย
ครับ ครับตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับท่านผู้ชมนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ให้เยอะ อันนี้เราก็ปรับให้เยอะขึ้น
ครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะป้องกันนะครับครอบครัวนะครับคนที่บ้านคนที่เรารักนะครับก็อยากฝากนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าผู้ที่ชมเพจนี้อยู่นะครับถ้าจะซื้อนะครับก็โทรมาได้นะที่กับผมนะครับอุสมานอุ่นแอบนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่งนะครับเรายินดีที่จะรับออเดอร์ของท่านและไปส่งให้ท่านแต่ถ้าท่านสะดวกก็มารับเองก็จะไม่เสียค่าขนส่งนะครับในตัวละหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อหนึ่งตัวนะครับแล้วน้ำยานะครับ อ่ามันจะเป็นแกลลอนเลยนะฮะแกลลอนหนึ่งก็ประมาณสัก
แกลลอน
สิบลิตรได้มั้งฮะห้าห้าลิตรนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำยาฮะ กิโมหยิบน้ำยาให้เขาดูนิดนึงเป็นแกลลอนลิตร
แกลลอนลิตรหรือเปล่า
นะครับแกลลอนจะเป็นอย่างนี้ฮะ ใช้ได้นะครับใช้ได้นานนะครับตัวนี้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่มันพ่นออกมามันเป็นแต่ละอองนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้ได้อย่างเงี้ยคุณมูซาการช่างใช้เป็นเดือนแล้วนะครับใช้ในการที่บริการรถลูกค้านะครับฉีดนะครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็ฉีดกันเชื้อ นะครับก็อยากจะเรียนนะครับว่าตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะเราส่งให้นะครับเราส่งให้แต่ว่าถ้าจะมารับเองก็สองร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับสองร้อยบาทนะครับเรายินดีที่จะขายกันในราคาทุนนะเพราะเราอยากจะช่วยเหลือนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขณะนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าโควิดมันอันตรายมากนะครับมาระลอกที่สามแล้วจะมีระลอกที่สี่หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ที่สำคัญคืออะไรรู้ครับ โรงงานสารเคมีเพิ่งระเบิดใช่ไหมฮะตอนนี้มันควบคุมมาในเขตของประเวศพระโขนงหนองบอนนะครับ รวมถึงนะครับในทางย่านทางนี้ด้วยก็คือหมู่บ้านกีฬานะครับท่านเห็นไหมครับตอนนี้ ท้องฟ้าของเรานะในเขตนี้จะเป็นสีดำนะเพราะเนื่องจากว่าสารพิษมันกำลังจะเข้ามานะครับสารพิษตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่อันตรายเพราะมันมาจากสารเคมีก็เลยอยากจะฝากท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าเรารักตัวเองเป็นห่วงลูกหลาน คนในครอบครัวนะครับผมนะแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ฆ่าเชื้อได้ทั้งหมดนะครับก็ ฝากนะครับทางผู้ที่รับชมรับฟังเพจนี้อยู่นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่ผมนะครับอุสมานอุ่นแอบนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่งนะครับหรือว่าอยากจะมาดูของจริงนะฮะก็มาได้เลยนะที่อู่มูซาการช่างนะครับอยู่ถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ ประมาณนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับก็จะถึงแยกนะฮะแยกตัวนี้ก็จะเป็นแยกซ้ายเข้าหมู่บ้านกีฬานะครับแยกขวาก็จะออกไปเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ ก็นะฮะถ้าท่านมาไม่ถูกนะครับก็ติดต่อทางเบอร์เบอร์โทรผมได้หรือว่าเข้าไปที่ อ่าจุดเช็คอินนะครับว่ามูซาการช่างนะครับอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวก็จะขึ้นนะครับก็นะครับสังเกตง่ายๆเลยครับถ้ามาจากกรุงเทพกรีฑานะครับ ขวามือนะครับจะเป็นปั๊มจัสโก้ซัสโก้นะครับก่อนที่จะถึงนะครับพอเลยปั๊มซัสโก้มาสักหนึ่งร้อยเมตรนะฮะขวามือนะท่านจะเจอป้ายคำว่ามูซาการช่างนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะมาดูวิธีการ สาธิตนะฮะหรืออยากมาดูให้คุณมูซาการช่างสาธิตให้ดูแล้วก็อยากจะ เสนอหรืออยากจะฝากออเดอร์ก็ฝากได้คือที่คุณมูซาการช่างได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับจากผมอุสมานอุ่นแอบนะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนั้นได้นะครับปลอดนะครับจากโควิด เราป้องกันไว้ก่อนดีไหมครับ ดีกว่าให้มันมาถึงตัวแล้วแล้วเราไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับผมเป็นห่วงนะครับทางนะครับสมาชิกที่เป็นเพจของเราทุกท่านรวมถึงนะครับพี่น้องมุสลิมเรารวมถึงพี่น้องไทยพุทธด้วยนะครับ เรานะครับอย่านะอย่าประมาทนะครับอย่าเลินเล่อนะครับว่า โรคโควิดนั้นนะช่วงนี้มันอันตรายมากนะครับเพราะว่าสายพันธุ์จากอินเดียก็เข้ามาแล้วนะครับสายพันธุ์ที่สามารถที่มาจากละอองและสามารถติดเราได้นะครับอย่างนั้นถึงบอกว่าแมสนะครับต้องใส่นะครับอย่างกับผมที่ใส่แมสสองชั้นนะครับเพื่อกันนะครับแล้วนะครับอย่าลืมแอลกอฮอล์ติดพกตัวไว้ครับเพื่อล้างไม้ล้างมือนะครับรวมถึงนะครับตัวนี้นะครับตัวเครื่องฉีดนี้ตามห้องนอนห้องน้ำห้องรับแขก นะครับทุกห้องฉีดได้หมดนะรวมถึงในรถด้วยที่สาธิตไปแล้วนะครับก็วันนี้นะครับด้วยความจริงใจฮะด้วยความรักนะครับจากกระผมนะฮะแล้วก็ด้วยความรักจากเพจอนุชแล้วก็เพจสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะขอให้ท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่ดีกินดี ห่างไกลจากยาเสพติด และก็โรคโควิดด้วยนะครับซึ่งเป็นโรคที่ อันตรายมากในช่วงนี้นะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังเพจนี้รวมถึงนะครับอย่าลืมนะครับเรายินดีที่จะแนะนำและยินดีที่จะหาของดีๆมาให้ท่านนะครับวันนี้เราเอาปืนยิงมาให้ท่านนะครับฆ่าเชื้อโอกาสหน้าเราจะหาสิ่งดีๆมาให้ท่านนะเพื่อท่านที่ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนไม่ต้องไปดูที่ไหนครับติดต่อเรามาเดี๋ยวเราจะจัดหาให้ท่านและไปส่งท่านถึงที่เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับว่า รักชีวิตรักตัวเองและรักครอบครัว ขอบคุณมากครับ